ลิลลี่ภูมิใจโชว์โฉนดซื้อบ้านหลังแรกได้สำเร็จในวัยเพียง สิบหก ปี ทำงานเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจนสามารถซื้อบ้านหลังแรกได้สำเร็จสำหรับนักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลม เจ้าของเพลงแจ้งเกิดเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว โดยล่าสุดสาวลิลลี่ได้โพสต์ภาพตัวเองและคุณแม่ ถือโฉนดที่ดินหน้าบ้าน พร้อมกับบอกข่าวดีให้กับแฟนๆ ปิดบ้านหลังแรกได้สำเร็จ พร้อมรับโฉนดที่ดินมาให้แม่ได้แล้ว เผยรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก พร้อมเผยขอบคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาโดยตลอด ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support และขอบคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่สาวที่เป็นแบบอย่าง คอยสอนทุกอย่างทั้งเรื่องของการทำงาน เก็บเงิน การวางแผนชีวิต จนทำให้ตนมีวันนี้ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความไว้ว่า หนูทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน ปิดบ้านและรับโฉนดที่ดินมาให้แม่ได้แล้ว ภูมิใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ น้องขอบคุณแม่นะที่คอยเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน ดูแลน้องมาตลอด และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ support ติดตามสนับสนุนผลงานของหนูมาตลอดนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย พี่สาวคนเก่งของหนู ขอบคุณพี่เจน ที่เป็นแบบอย่างให้น้องมาตลอด สอนทุกอย่าง สอนการทำงาน การเก็บเงิน การวางแผนชีวิต และสอนทุกๆอย่างจนทำให้น้องมีวันนี้ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า บ้านหลังแรกพร้อมโฉนดที่ดินของหนู ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับสาวลิลลี่กันเพียบเลยทีเดียวค่ะ